กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยอีกครั้งเมื่อโย่ง เชิญยิ้มดารานักแสดงตลกชื่อดังได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กโย่งสเตชันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยได้มีการโพสต์ภาพและข้อความระบุว่าขอให้พี่เด่นดอกประดู่ไปสู่ภพภูมิที่ดี สำหรับเด่นดอกประดู่มีชื่อจริงว่าบรรพตวีรรัตน์ปัจจุบันอายุ 80 ปีเป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดาดูดอกกระโดนและดีดอกมะดันเคยแสดงร่วมคณะกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงามใช้ชื่อคณะว่าเด่นเด๋อเทพตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2520 ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพ ก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิงเข้าศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามและเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางค์กองทัพเรือและเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์ทหารเรือจึงใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทยในปีพ.ศ. 2533 ได้เป็นผู้ผลิตและเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการเกษตรชื่อรายการว่าไม่ลองไม่รู้ออกอากาศทางช่อง 9 นานถึง 14 ปีซึ่งปัจจุบันไม่ได้ออกอากาศแล้วและได้ทำธุรกิจผลิตดินเกษตรผสมจำหน่ายใช้ชื่อการค้าว่าไม่ลองไม่รู้มีโรงงานผลิตอยู่ที่บ้านพักในหมู่บ้านย่านซอยวัชรพลถนนรามอินทรารวมถึงเคยเปิดร้านเบเกอรี่ย่านสี่แยกพลานนกชื่อว่ามิสเบเกอรี่ซึ่งปัจจุบันได้ปิดกิจการไปแล้วชีวิตส่วนตัวได้สมรสกับสุวพันธ์อุบลชาติหรือเจ๊ตือนักแสดงสาวที่พบรักกันระหว่างร่วมงานแสดงสำหรับผลงานของเด่นดอกประดู่มีมากมายทั้งการแสดงตลกและภาพยนตร์อย่างเช่นบุปผาราตรีเฟส 2 ในปี 2548 ไทยถีบในปีพ.ศ. 2549 ก่อนบ่ายเดอะมูฟวี่ตอนรักนะพ่อตะติงโหน่งในปี 2550 หรือจะเป็นมือปืนดาวพระเสาร์ในปีพ.ศ. 2553 เป็นต้น ก่อนหน้านี้เด่นดอกประดู่มีข่าวว่าหนีออกจากบ้านซึ่งทางครอบครัวเคยประกาศตามหาก่อนที่ทางภรรยาก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเด่นดอกประดู่เป็นโรคอัลไซเมอร์ต้องรับประทานยาและรักษาอย่างต่อเนื่อง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ